สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อคุณทำให้ใครว้าวุ่นใจเรื่องอะไร ลัคนาหรือราศีของคนคนนี้ คนที่กำลังว้าวุ่นใจเพราะคุณนะคะ เอ่อ มีราศีพิจิก พิจิกกรกฎ อืม พฤษภ แล้วก็เมษ พิจิก กรกฎ พฤษภ เมษ อ่ะ ลัคนาหรือราศีเหล่านี้นะคะ เอ่อ คนนี้เป็นคนที่ ใจดี เป็นสายเปย์ เป็นคนชอบเข้าสังคม เป็นคนที่มีเพื่อนฝูงเยอะ ชอบคุย ชอบดื่ม สนุกสนานเฮฮา แล้วเขาเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะ เป็นคนที่มีสังคมหลากหลายด้วยนะคะ คือเข้ากับคนง่าย ปรับตัวเก่ง แล้วก็ เอ่อ เป็นคนใจใหญ่ใจกว้างคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเพื่อนฝูงก็จะแบบชอบ เพื่อนฝูงรักใครอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนสนุกสนาน อืม ใจดีนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น อืม แต่มีความ ด้าน ด้านแง่ลบของเขาก็มีนะ คนนี้ก็คือจะเป็นคนที่ คือความใจดีอะมี แต่ว่าเวลาดื้อก็ดื้อเหมือนกัน คือดื้อ ดื้อเอาเรื่องเหมือนกัน อืม เวลาจะเอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ย ก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ เอ่อ เพื่อนฝูงรักนะ คนที่ได้รู้จักเขาอ่ะ มักจะชอบเขา เพราะเขาแบบเป็นคนแบบ รักเพื่อนพ้อง อืม แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ย อืม ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา อืม อ่า เราว่าเป็นความสัมพันธ์ของคน คนที่อยู่ในสถานะแบบ คือ เป็นแฟน หรือ เป็นแฟนเป็นคนรักกำลังคบหากัน หรือถ้าเป็นเป็นคนคุยสถานะยังไม่ชัดเจน แต่คุณสองคนน่ะต่างรู้ต่างรู้กันว่าเออเรากำลังคุยกัน เรากำลังคุยกันแล้วคุยแบบจริงจังด้วยนะ ไม่ใช่แบบ คุยเล่นๆ ไม่ใช่คุยแบบฉาบฉวยอะไรอย่างเงี้ย คือคุยกันมา แล้วคุณรู้ว่าคุณคุยกับเขาในลักษณะไหน เขาเองก็รู้ มันไม่ใช่คุยแบบเพื่อนทั่วไป แต่มันเป็นการคุยกันในเชิงชู้สาว คุยกันเพื่อที่จะ พัฒนาไปสู่ ความ ความสัมพันธ์ที่จริงจัง เป็นแฟน เป็นคนรักอะไรอย่างเงี้ย แต่บางคนก็คือคบหากันแล้ว เป็นแฟนกันแล้วนะคะ อืม แต่ว่า เหมือนจะทะเลาะกันนะ ทะเลาะกันด้วยเรื่องเดิมๆด้วย ปัญหาเดิมๆ แล้วก็เป็นอย่างเงี้ย วนลูป คือคุณกับเขาอาจจะเลิกรักๆเลิกๆกันหลายครั้งแล้วก็ได้ กับปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆ อืม ตอนนี้สถานการณ์เราดูว่าน่าจะมีปากเสียง มีปัญหากัน มีการทะเลาะกัน หรือมีการตึงใส่กัน <laughs> นะคะ โอเค เรื่องนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้เขาว้าวุ่นใจก็ได้นะ ไหนดูซิเขากำลังว้าวุ่นใจเรื่องอะไรคะ ทำไมเขาถึงว้าวุ่นใจ เพราะคุณ คือก่อนหน้านี้ เขาอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ นิ่งหรือเงียบหรือแบบเดินออกมาเอง ณ ตอนนั้นเวลานั้น เขา กำลังโมโห หรืออารมณ์ขึ้น หรืออารมณ์ชั่ววูบ ทำให้เขาแบบบางคนอาจจะถึงขั้นพลั้งปากว่าแบบ บอกเลิกอะไรอย่างเงี้ย เลิกกันเถอะ เออ ตัดจบแค่นั้น แต่มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบจากเมื่อกี้ที่เห็นเป็นไพ่ Tower เรามองว่ามันไม่ใช่การไต่ตองหรือว่าการคิดคำนวณมาก่อน อืม แล้ว อาจจะมีการพลั้งปากพูดอะไรแบบเนี้ยค่ะ ในในเชิงที่ว่าแบบ เออ ไม่เอาแล้ว เลิก เลิกกันเลยอะไรประมาณเนี้ย แต่ทีเนี้ย พอตอนนี้ใจเย็นแล้ว ใจเย็นลงแล้วนะคะ คิดได้แล้ว แล้วก็ไม่อยากจะเดินหนีไปแล้ว ไม่อยากหนีปัญหาละ อยากคุย อยากปรับความเข้าใจ อยากเคลียร์ เพราะตอนนี้เขา เขามีความสงบ มีความเย็น มีความแบบว่า เออ มีสติอะ แต่ตอนนั้นน่ะ เราเห็นว่าจากไพ่นะ ดูแบบ สติน้อยไปหน่อย <laughs> อารมณ์มาเต็มไปหน่อยนะคะ บางคนก็อาจจะไม่ได้พูดอะไรในเชิงบอกเลิกแต่ไปเลย หายไปเลย คือไม่คุยแบบประมาณว่าพอแล้ว ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องคุย แล้วก็หายเงียบไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะทำให้คุณเข้าใจได้ว่า อ่ะ เขา เป็นการบอกเลิกบอกลาหรือเป็นการจบกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ตอนเนี้ย คือ เขามีสติแล้วนะ แล้วเขาก็อยากปรับความเข้าใจ เขายอมแพ้ด้วย ยอมแพ้ที่ เอ่อ ถ้าถ้าคุณกับเขาทะเลาะกันนะคะ คือเขาก็ไม่อยากจะแบบ เก็บมาใส่ใจไม่ไม่ไม่อยากเก็บมาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วอะ อยากจะยอมแล้วอะ เออ คือตอนก่อนหน้านี้อาจจะแบบมีอีโก้อาจจะแบบไม่มีใครยอมใครอะไรอย่างเงี้ย อืม ใครพูดก่อนคนนั้นแพ้ หรือว่าใครมาขอโทษก่อนคนนั้นแพ้ ใครง้อก่อนแพ้ อ่ะ อาจจะเป็นแบบนี้ แล้วทีเนี้ย ตอนเนี้ยก็คือเขาเขาไม่สนใจแล้ว เขาไม่สนใจอีโก้อะไรแล้ว คืออยากจะยอมแพ้อะ อืม คือเขาอะคิดเรื่องของคุณค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วเขาก็มีความแบบว่า เออ คือเขารู้ว่าคุณน่ะตอนเนี้ยณตอนเนี้ยคุณน่ะยังไม่ไปไหนหรอก คุณยังไม่ได้คิดที่จะไปไหนจากเขาหรือว่าตัดใจอะไรจากเขาหรอก แต่เขาก็คิดว่า ถ้าเขาช้ากว่านี้ หรือถ้าเขาไม่ทำอะไรเลย ถ้าเขาปล่อยให้สถานการณ์มันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็ไม่แน่ ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่พร้อม คุณอาจจะยังไม่พร้อมตัดใจหรือยังแบบ เอ่อ ยังมีเยื่อใยอยู่อะไรอย่างเงี้ย ยังไม่พร้อมที่จะ move on แต่เขารู้สึกว่า เออ ถ้าเขาไม่รีบทำอะไร คุณก็ อาจจะเข้มแข็งขึ้น แล้วก็ move on ได้ เขารักคุณนะ แต่เขาอะ ขาดความยับยั้งชั่งใจ ขาด ขาดการควบคุมอารมณ์ หรือความนิ่ง แล้วก็ณตอนนี้เวลาเนี้ย ตัวเขาเองอะ ก็เหมือนกับแบบ ขาดความกล้าด้วย คือ ที่เขายังไม่ติดต่อมาหรือยังไม่มาขอโทษ ยังไม่มาขอปรับความเข้าใจอะ ก็เป็นเพราะว่า เขายังกลัวอยู่ เขายังกังวลอยู่ เขาถึงว้าวุ่นใจอยู่อย่างนี้ไง คืออยากคุยนะ อยากปรับความเข้าใจนะ แต่ว่ายังไม่กล้า แล้วก็เหมือนเขาพยายามที่จะแอบส่องแอบมอง หรือว่าดู ดูทิศทาง ดู ดูว่าแบบ เออ ตอนนี้คุณเป็นยังไง แต่เรามีความรู้สึกว่า เนี่ย บางคนอะบล็อกเขาด้วยนะ บางคนคือ ประมาณว่าโกรธกันมากอะ แล้วคุณก็แบบบล็อกไม่ให้เขาเห็น ไม่ให้เขามาส่องได้นี่ก็ยิ่งทำให้เขาแบบว้าวุ่นใจว่า เออ แล้วตกลงคุณเป็นยังไงตอนนี้ ไม่สามารถรู้ได้เลย อืม อาจจะต้องไปถามจากเพื่อนฝูงหรือคนรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่า เออ คุณ คุณเป็นยังไงบ้างแล้ว เพื่อที่จะหาข้อมูลจากคุณ ตอนนี้เขาต้องการข้อมูลของคุณ เขาต้องการรู้ว่าคุณคิดอะไร คุณทำอะไรอยู่ คุณ เอ่อ คุยกับใครใหม่แล้วหรือยัง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อใช้ในการวางแผนว่า เออ จะทำอะไรยังไงต่อไป แต่ตอนนี้บางคนน่ะ บางคนเนี่ยที่ไปบล็อกเขาอะนะคะ มันทำให้อะไรอะไรต่างๆมันช้า มากยิ่งขึ้น ถ้าคุณแบบว่า เออ ยังรอเขาอยู่ ยังอยากให้เขากลับมาง้ออะ คุณควรจะปลดบล็อกเขานะ แต่ถ้าคุณไม่ได้รอเขาแล้ว แล้วคุณไม่ได้ต้องการเขาแล้ว คุณก็อยากจะตัดเขาแล้วเหมือนกัน โอเค อันเนี้ยไม่ว่ากัน คุณบล็อกเขาก็ ก็ถือว่าดี เพราะว่าเขาก็จะทำงานยากขึ้นนะคะ <laughs> แต่ถ้าบางคนบอกว่าก็จะบล็อกแต่อยากให้เขามาง้อ แต่อยากให้เขาพยายาม แล้วคนที่กระวนกระวายใจอ่ะ ก็จะเป็นคุณเองนะ บอกไว้ก่อนเลย เพราะถ้าคุณยังต้องการให้เขามาง้อหรือมาขอคืนดี แต่คุณตัดช่องทางเขา บล็อกเขา หรือทำอะไรให้มันยากขึ้นอ่ะ เออ แล้วคุณก็จะแบบว่าร้อนรนวิ่งไปหาหมอดู แบบเมื่อไหร่เขาจะมาง้อ เขาจะมาง้อไหม อะไรอย่างเงี้ย มีนะ มีนะ หลายๆคนเป็นนะ อืม แล้วพอบอกให้ปลดบล็อกก็บอกไม่ เขาก็มีวิธีอื่น เขาก็มีทางอื่น เบอร์โทรก็มี ทำไมไม่โทรมา อะไรอย่างเงี้ย คือทำให้มันยากเข้าไว้ โอเค ตามใจ แต่ถ้าช้าก็อย่าไปโทษเขาเลย อืม เพราะคุณก็มีส่วนเกี่ยวข้องเหมือนกันนะคะ คือบางทีอ่ะ การที่คุณไปบล็อกเขานะ มันจะทำให้เขาอ่ะขาดความกล้า ขาดความ เอ่อ คือเขา นึกออกไหม ถ้าถ้าลองเป็นคุณน่ะ ที่โดนเขาบล็อก คุณจะรู้สึกยังไง คุณต้องรู้สึกว่า คนคนนี้ ไม่ต้องการเราแล้ว ไม่อยากเห็นเรา ไม่อยากให้เราเห็นเขาด้วย คือต้องการจะตัดเราออกไป คนที่มาบล็อกเราอะ เราก็ต้องคิดแบบนี้ เพราะฉะนั้นในทางกลับกัน เขาก็ต้องคิดแบบนี้เหมือนกัน คุณอาจจะทำไปเพราะโกรธหรืองอนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า เออ เขาไม่รู้หรอก เขาก็ มีสิทธิ์ที่จะคิดแบบนี้ เพราะถ้าเป็นคุณ คุณก็จะคิดแบบนี้เหมือนกัน อันเนี้ยเราไม่ได้ว่าคุณนะ แต่ว่าคุณก็ลองคุยกับตัวเอง ดูดีๆก่อนว่าคุณต้องการอะไรกันแน่ เพราะถ้าดูจากไพ่อะตอนเนี้ยคือเขาก็เองอะเขาก็อยากกลับมาหาคุณนะ เขาก็ว้าวุ่นนะ แล้วเขาก็มีใจให้กับคุณนะ เขาก็รักคุณนะ โอเค เขาอาจจะแบบ ผิดพลั้งพลาดไป ด้วยอารมณ์ชั่ววูบ ด้วยความแบบไม่ตั้งใจ ด้วยอะไรก็ตามนะ ตอนนั้นเวลานั้นอารมณ์มันมาเหนือเหตุผล แต่ว่า เออ ถ้าคนสองคนยังรักกันอยู่อ่ะ ก็ลองหันหน้าคุยกันปรับความเข้าใจกันเถอะนะคะ ถ้าไม่อยากจะมาแบบ คาใจในภายหลังว่า เออ ถ้าวันนั้นฉันให้โอกาสเขา มันจะเป็นยังไงนะ หรือว่า ถ้า วันนั้นลองเปิดใจคุย เราจะยังไปกันต่อได้ไหม คือคุณจะได้ไม่ต้องมีคำถามเหล่านี้ในหัว ก็ลองคุย คุยแล้ว คุณค่อยๆดูเขาก็ได้ คุณอาจจะยังไม่ต้องกลับมาคบกันเลยทันทีก็ได้ อาจจะค่อยๆคุย ค่อยๆปรับความเข้าใจ ค่อยๆเคลียร์ แล้วก็ดูเขาไปเรื่อยๆ อืม ก็ได้ อันนี้เป็นแค่คำแนะนำนะคะ เพราะว่าโอเคแหละ ถ้าจากไพ่อะเราก็มองว่า อืม คนคนนี้ก็เขาก็มีใจที่ รักคุณแล้วก็ อยากที่จะได้คุณกลับคืนมา อยากที่จะขอโทษคุณจริงๆ แล้วก็ว้าวุ่นใจนะคะ กลัวที่จะเสียคุณไปจริงๆ ส่วนคุณเนี่ย จะรักหรือไม่รักเขา อันเนี้ยคุณต้องถามเอาเอง ถามตัวเองนะ อ่ะ เดี๋ยวขอดูว่า แนวโน้มเขาจะติดต่อมาเมื่อไหร่ยังไงนะคะ No need to hurry ไม่ต้องรีบ ได้หรอ Trust that it will happen when the time is right ไพ่ ไพ่บอกว่าไม่ต้องรีบนะ แล้วก็ให้ไว้ใจเชื่อใจว่า สิ่งเหล่านี้ มันจะเกิดขึ้น เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม คือเขาจะทักมา เขาจะติดต่อมา ก็เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เวลาที่เหมาะสมคืออะไร ในเมื่อเขาใจเย็นเขามีสติแล้ว คุณเองก็ต้องใจเย็นและมีสติเหมือนกันทั้งคู่ ถ้าคุณยังงอนอยู่ คุณยังเป็นฟืนเป็นไฟอยู่ แต่เขาใจเย็น มันก็ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม อืม คุยกันไปก็ไม่รู้เรื่อง อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ คุณไม่พร้อมเขาพร้อมอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็จังหวะมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ อ่ะ เตรียมตัว เมื่อไหร่ถึงเวลาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น อ่า เนี่ย next month นะคะ แนวโน้ม ความเป็นไปได้ก็คือเดือนหน้า เดือนหน้าก็ไม่นาน ตอนนี้ก็แบบ อืม วันที่เท่าไหร่ละ วันนี้วันที่ยี่สิบนะคะ ยี่สิบกุมภาพันธ์ อีกไม่กี่วันก็เดือนหน้าละ <laughs> ใช่ไหม อ่ะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ